เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ก็คือเป็นกุ้งกระเทียมไทยนะครับ โดยใช้ซอสตัวนี้นะครับอ่าซอสกระเทียมพริกไทยของชายครัวนะครับ คือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มจบครบในขวดเดียว หนึ่งร้อย กรัมเนื้อสัตว์ใส่ หนึ่ง ช้อนครึ่งหรือ สอง ช้อนเท่านั้นจบเลยครับ
ท้ายของเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังดูรายการอยู่โอ้โหคุณผู้ชมกลิ่นนี้หอมมากๆเลยน้ำลายไหล
และชายครัวนะครับอร่อยชัวร์ทุกเมนูครับ
นี่
ชัวร์ทุกเมนู
ของชายครัว
ของชายครัว
อาใจคนวัยรุ่นไงแบบโอ้โหถ้าคนวัยรุ่นร้านค้าได้หมดเนาะ
ทุกเพศทุกวัยได้หมดเลยครับ
ได้หมดแล้ววันนี้ที่เอามาให้พวกเราดูกัน
ก่อนอื่นเลยครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ก็คือเป็นกุ้งกระเทียมไทยนะครับ โดยใช้ซอสตัวนี้นะครับซอสกระเทียมไทยของชายครัวนะครับ เครื่องของน้ำยำแล้วมันจะมีความหอมกลิ่นปลาร้าอ่อนๆซึ่งมันจะไม่ได้กลิ่นปลาร้าโดดเหมือนเหมือนเหมือนน้ำปลาร้าทั่วไป
อืม
ครับ
นะครับ ก็คือปรุงปุ๊บรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มนัวปลาร้าทุกอย่างจบในขวดเดียว
ใช้คำว่านัว
นัว
นัวนี่ครบเลยนะ
นัวคือแบบว่า
ครบเลยนะครับ ซื้อสองขวดวันนี้นะครับอ่า
อะไรก็ได้นะครับ
อะไรก็ได้คะลดได้หรือว่าซื้ออย่างเดียวทั้งหมดสามขวดก็ได้นะครับ ซื้อสองขวดฟรีหนึ่งขวดนะครับ เฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะครับ
ลองนะลองครับกับรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
ใช่ ใช่แล้วครับวันนี้เราทั้งสี่คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
คร
ครับ ขอบัคุณนะครับ
บ เออ
แล้วก็ใส่ใส่ปลาทูใส่ปลา
มาเลยค่ะทีมงาน
อันนี้นะครับนี่พี่
ทูเลยพี่ใหม่ เออใช่
อ่า นี่นะครับ
ใส่
ปริมาณสุดนี่เลยสี่สาม
ใส่ลงไปครับใส่ลงไป
ห้ามิลลิกรัมดี
ใส่ไปหมดเลยพี่ใหม่
อันนี้เป็น accessory
อ่า
อันนี้ใส่หมดเลยนะ
ใส่ไปเลยครับโอ้โหเลิศ
ใส่เลย แล้วก็ใส่น้ำยำลงไปน้ำตัว
น้ำยำ
ได้ค่ะน้ำยำตัว
ไหนครับใช้น้ำตัวไหน
น้ำยำขวดนี้ครับ
นี้ เขย่าก่อน
ขยับ
น้ำตัวไหน
นี่ เนี่ยแหละ
อืมฟินนะเนี่ยเหมือนเป็นเขาบาร์เทนเดอร์เลย
ไม่เพราะเมื่อกี้ให้เรายำนะเอาละแบบไม่ต้องตวงเลย
ใส่นิดนิดนึงนิดนึง
อืม
ผมหาได้
เอาเลยครับเอาเลยพี่
ยำขนมจีน
เอาพี่พี่พี่แบร์พี่แบร์ลุย
เอาไปทำส้มตำก็อร่อย
เมื่อกี้มัน
อร่อยด้วยแม่
อะไร
ไม่ มันไอ้นี่มันมันไหลแม่มันไหล
อ๋อมันไหล
เรารู้สึกว่าเวลามันเดินเร็วมากนะ
หนูลองเก่งขาตัวเอง
จืดไปไหม ไม่ไม่
ไม่อันนี้กำลังดีเลย
ได้ประมาณนี้ ถ้าจืดก็เพิ่ม
เยี่ยม
อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
ได้ค่ะ เอาไปปักตะกร้าชิมได้เลยค่ะ
เราก็เนียนมากเลยนะเนี่ย
ปลาอร่อย
สูตรเราเอง
ของพี่เขาแรง
เริ่มเลยอ่ะเดี๋ยวเลย อืม อร่อยมาก
เห็นเลยอะว่าเออคนโทรก็ดึงดังดึงดังว่าจะพูดตั้งแต่ตอนเข้าเลย
สวย
โอ้ยแล้วป้อนอย่างนี้โอ้ย
ป้อนด้วยน้องป้อนเขาด้วย
ใช่ มีกะเพรา
นี่เลยค่ะ
ตอนนี้ท่านผู้บริหารกำลังขายขายครัวอยู่นะ
ชายครัว ปลาร้าสองกุ้งกระเทียมหนึ่งปัว
ครับ
ใช่
ปัว
ทำคลิปปักตะกร้าได้ด้วยนะ
ชายครัวจ้า ใช่
แล้วส่งลิงก์มาเดี๋ยวพี่ให้สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุ๊ย
ได้ค่ะ
ไปปักเลยค่ะ
ไปปักเลยนะ
ขออนุญาตวางแล้วหนูไปปักตะกร้าก่อน